ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะเขาก็มีการปรับตัวค่ะ พอทำนาไม่ได้ใช่ไหมเตยก็หารายได้เสริมด้วยการหันมาปลูกแตงไทยค่ะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าแตงไทยเนี่ยเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยนะคะ และที่สำคัญให้รายได้ดีอีกด้วย
ค่ะ
ก็คือคุณยายเลิศบุญทาบเนี่ยนะคะอายุ 58 ปี อยู่ที่อำเภอชานุมานที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะคะว่าปีนี้เนี่ยร้อนจัดแล้วก็แล้งที่สุดในรอบ
เออ ค่ะ
22 ปีกันเลยทีเดียวนะเตยทำนาไม่ได้ค่ะ คุณยายเนี่ยก็ลงมือทำนาไปแล้ว 2 ครั้งนะคะ 3 ไร่ด้วยกัน แต่ว่าก็ประสบกับปัญหาภัยแล้งปีนี้อย่างหนัก จึงหันมาปลูกแตงไทยแทนข้าวค่ะ เพราะว่าแตงไทยเนี่ยใช้น้ำน้อยในการปลูกนะเตย
ค่ะ ใช่แล้วคุณยายก็ยังดูยิ้มได้นะคะดูแกมีความสุขนะ
ใช่ เพราะว่าการปลูกแตงไทยนะเตยเขาปลูกง่ายๆค่ะแค่เจาะบาดาลหรือว่าขุดบ่อก็ปลูกได้แล้ว
ค่ะ
คุณยายนะคะก็เลยเอาพื้นที่ที่ปลูกข้าวมาปลูกแตงไทยซะเลย ขายได้วันหนึ่งเยอะทีเดียวนะเตย 3,000 ถึง
ค่ะเท่าไหร่คะ
4,000 บาทค่ะ
โอ้โฮ
เดือนหนึ่งก็เกือบแสนนะเนี่ย เดือนหนึ่งก็เกือบแสนนะเนี่ย ราคาดีมากนะคะ เผลอๆเนี่ยดีกว่าข้าวอีกนะเตยที่สำคัญเนี่ยก็มีบรรดาแม่ค้าพ่อค้ามารับซื้อถึงไร่กันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าที่ที่คุณยายปลูกเนี่ยปลูกติดกับถนน
จริง ค่ะ
แม่ค้าเนี่ยก็จะมาซื้อนะคะ
อ๋อ
กิโลกรัมละ 8 บาท แล้วก็ทราบมาว่าเขาก็ไปขายต่อกิโลกรัมละ 9 ถึง 10 บาท แต่ถ้าว่าโกอินเตอร์ข้ามไปลาวเนี่ยนะคะ ก็จะขายดีกิโลกรัมละ 12 บาทกันเลยทีเดียวนะคะซึ่งแตงไทยเนี่ยก็ปลูกง่ายโตเร็ว
อืม
เพียงไม่กี่วันเนี่ยก็สามารถเก็บผลผลิตขายได้แล้ว ก็ไม่ต้องไปรอฝนเหมือนการทำนานะคะ ซึ่งคุณยายก็บอกว่าชาวบ้านข้างๆ บ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยเขาก็หันมาปลูกแตงจำหน่ายกันแล้วหลายรายนะคะ ระหว่างที่รอให้ผ่านวิกฤตภัยแล้ง แล้วก็รอให้ฝนตกลงเพื่อที่จะได้กลับมาทำนาเหมือนเดิมนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะที่จะได้หารายได้เสริมหลังจากที่รอฝนสำหรับการทำนานะเตย
ค่ะ ใช่เพราะว่าแตงไทยก็รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยด้วยนะแตงแล้วก็คนไทยนี่ก็ชอบทานด้วยเอามาถึงอีกพื้นที่
ค่ะ อืม